อ่ะสวัสดีครับผมแอดแมวนะฮะ วันนี้จะมาพูดถึงสิ่งที่ควรทำตอน phase ที่ สาม ในเซิร์ฟ m a n i b u s Luna นะฮะ อ่ะ ผมเขียนไว้ว่าไงบ้างครับ ผมเขียนไว้ว่าสิ่งที่ควรทำเนาะทำอะไรบ้าง หนึ่ง ลง Prime War ทุกครั้งที่มีโอกาสแต่ห้ามเปิดเองก็คือ ให้เราลงไปแจมครับ รอคนอื่นเปิดฮะ มันต้องมีคนเปิดแน่นอนนะฮะ มันมีอยู่แล้วคนที่เปิดอะ เออ แต่ว่าเราอย่าเพิ่งเปิดครับ ให้เราเก็บเม็ดเปิดอะเก็บไว้ก่อนนะฮะ ไม่ต้องรีบเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวไว้รอเปิดตอนช่วงอ่าระดับโปรระดับอ่า Nightmare มานะเดี๋ยวเราค่อยเปิดก็ได้นะครับอืมเก็บไว้ก่อนอ่าอย่างที่สองครับ Public Crisis Event High Risk นะฮะทำไมถึงต้องลง Public Crisis Event High Risk บ่อยๆครับ เพราะว่า Public Crisis Event High Risk เนี่ยมันจะได้เป็นกล่อง mod สีทองแบบนี้ฮะ เป็นเขียนว่า Keyword Suffix Mod Box Stardust Advent ทู นะฮะ ซึ่งในกล่องนี้มีโอกาสได้อ่าเป็น mod ทอง การันตี orb ม่วงหนึ่ง orb นะฮะ เวลาที่เราเปิดเนี่ยให้เรากด F เพื่อเปิดแล้วก็กดใช้ controller นะครับ ห้ามกดปุ่ม Ctrl F นะ ห้ามนะ เออ ให้กด F ธรรมดาพอนะครับ แล้วก็ใช้ controller ในการเปิด ถามว่าไอ้กล่องจาก Public อ่า Crisis Event High Risk พวกเนี้ยนะฮะ มันได้ mod อะไร มันได้เป็น mod ของอาวุธและ mod ของหน้ากากครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูฮะ mod ของอาวุธและ mod หน้ากากอายุอย่างเช่น ผมอยากได้เป็น mod หน้ากากสายเผาไหม้อันนี้หน้ากากที่หนึ่งนะไม่เขียนเลย Mask Mod วัน Pro เห็นไหมฮะ ซึ่งในกล่อง mod หน้ากากอันนี้จะได้ mod อะไรฮะ เผาไหม้ ไฟฟ้า ระเบิดนะฮะ อันนี้ได้อะไรครับ อันนี้ได้ Shrapnel Bolt Fast Gunner นะครับ อันนี้ได้อะไรฮะ อันนี้ได้เป็น Fortress Warfare Blue Eye แล้วก็ Frost Vortex หรือน้ำแข็งนะฮะ อันนี้คือ mod ส่วนหน้ากากจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม อันนะฮะ ส่วนอันนี้จะเป็น mod เฉพาะทางของแต่ละอาวุธครับ เป็น mod อาวุธ อืมยกตัวอย่างเช่นผมอ่าสมมุติว่าผมเล่นบูมบูมแล้วกัน ผมก็จะเลือก mod หน้ากากเป็นอันนี้ฮะ ก็สุ่มเอาว่าจะได้ mod ไฟหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ mod อาวุธก็เลือกไป burn mod แบบนี้ เราก็ดู orb เห็นไหมฮะ จะสังเกตว่ามันจะการันตี orb ม่วงหนึ่งอันนะฮะ ก็จะเป็น burn burn trigger time burn trigger chain แล้วก็ get one ไหนดูนี่สิ เป็น burn normal เอช พี get one อ่ะถ้างั้นเราไปดูหน้ากากดีกว่า เออ หน้ากากดูซิได้ orb อะไร ไฟฟ้านะ burn เห็นไหมฮะ อืม <laughs> เป็นไง ก็ประมาณนี้ก็จะสังเกตว่ายังไงก็การันตี orb ม่วงหนึ่ง orb อยู่แล้ว ที่เหลือว่าจะออกมาเกลือหรือออกมาไม่เกลือยังไงก็แล้วแต่โชคชะตาแล้วแต่ดวงของเรานะครับ ต่อไปอะไรฮะ วิ่งเก็บ map ทุกๆ สี่ ชั่วโมงรวมถึง silo hard ทั้งหมดด้วย ถามว่าทำไมต้องเก็บ map ทุกๆ สี่ ชั่วโมงฮะ เพราะว่าการเก็บ map ทุกๆ สี่ ชั่วโมงเนี่ยจะทำให้เราได้ของได้ทรัพยากรครับ ของต่างๆ ทรัพยากรต่างๆนะฮะ มันจะได้ของได้ทรัพยากรได้ ใบลงเวิร์กช็อปนะฮะใบลงเวิร์กช็อปแบบนี้นะฮะอืมแล้วก็ได้ของต่างๆเนาะเออได้พวกอ่า พวกทรัพยากรนั่นแหละเออก็พยายามวิ่งเก็บ map บ่อยๆนะฮะทุกๆสี่ชั่วโมงอ่ะถามว่าสี่ชั่วโมงนี่มันกี่โมงกี่ยามบ้างอะพี่อ่ะเดี๋ยวเอาเวลาขึ้นเลยละกันนะครับ ทุกๆสี่ชั่วโมงคือเวลาดังต่อไปนี้รอแป๊บหนึ่งรูปไม่ขึ้น นี่ฮะทุกๆสี่ชั่วโมงฮะดูตรงนี้ ตีสาม เจ็ดโมงเช้า สิบเอ็ดโมงเช้า เออไม่ใช่สิบเอ็ดโมงเช้าดิสิบเอ็ดโมงดิสิบห้านะฮะสิบเก้ายี่สิบสามนี่คือเวลา reset กล่องนะฮะ เวลา reset กล่องคือประมาณนี้อืม จำไว้นะใครจำไม่ได้ก็ cap ไปแล้วกันนะครับ นี่คือแล้วทำไมต้องลง Silo Hard ด้วยพี่เพราะว่า Silo Hard มันก็ drop ทรัพยากรมันก็ได้ของได้ทรัพยากรเหมือนกับวิ่งเก็บ map อะได้เหมือนกันนะฮะแนะนำว่าวิ่งเก็บ map เสร็จปุ๊บลง Silo Hard ต่อนะครับ ต่อไปอะไรฮะ เอ่อฟาร์ม Luna ทุกๆชั่วโมงนะฮะฟาร์ม Luna ทุกๆชั่วโมงฟาร์ม Luna ได้อะไรบ้างครับฟาร์ม Luna ได้กล่อง Luna ฮะเนี่ยผมมีอยู่สี่สิบเก้ากล่องแล้วเนี่ยตอนเนี้ยกะว่าจะเก็บร้อยกล่องนะฮะ แล้วก็ได้ Division นะฮะพวกตัวสีแดงๆเนี่ยพยายามเก็บกล่องหนึ่งร้อยยี่สิบกล่องที่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบผมไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันไม่ได้กล่องทองการันตีออฟม่วงมันไม่ได้นะฮะแล้วก็เอ่อพวกน้อง Division ต่างๆก็ได้เวลน้อยอืม นี่ขนาดเปิดกล่องหนึ่งร้อยยี่สิบนะยังได้แบบประมาณเวลสี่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 เวลห้าไม่ค่อยออกเท่าไหร่เนี่ยเวลห้านานๆทีออกมาตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ อืม อ่ะ ต่อไป controller ใช้กับกล่องทองของ Luna และ High Risk เท่านั้น ถามว่าทำไมถึงถึงบอกว่าใช้กับ Luna และ High Risk เท่านั้นทำไมใช้ของ Prime War ไม่ได้เหรอนะฮะอันนี้คือของ Prime War เนาะของ Prime War เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดจะใช้จริงๆนะให้ไปใช้ตอน Prime War พวก Prime War Pro Prime War Nightmare นะฮะถ้าเกิดอยากจะใช้ controller นะครับ อืม แนะนำว่าใช้ตอน Prime War Pro Prime War Nightmare ส่วนตอนเนี้ยถ้าเกิดจะใช้ controller จริงๆอ่ะใช้กับ Luna หรือไม่ก็อีเวนต์ High Risk เท่านั้นครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ phase สามต้องทำอะไรดี อืมวันนี้แอดเมลก็มาเล่าแจ้งแถลงไขให้เรียบร้อยแล้ว ใครที่งงสงสัยอะไรยังไงก็สามารถทักแชทมาสอบถามแอดเมลได้หรือว่าจะเข้ากลุ่มมาโพสต์มาถามได้เดี๋ยวแอดเมลจะคอยตอบแชท ตอบคอมเมนต์ให้ทุกคนเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้บ๊ายบายครับ